เอ้าแม่โทรมา ฮัลโหลแม่ น้องเกิดอุบัติเหตุ แล้วเป็นยังไงมั่งเนี่ย โอ้ยช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีแล้วจะให้เอาตรงไหนไปช่วย โอ้ยแย่แล้ว ทำไงดีอะ โอเคโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะ อืมอืม ตังเมื่อกี้แม่เราโทรมาว่าน้องอะเกิดอุบัติเหตุช่วงเนี้ยเงินก็ไม่ค่อยจะมีทำไงดีอะ
เออเมื่อวานเห็นโฆษณาของ อีซี่มันนี่ อ่ะเขารับจำนำของเยอะแยะเลยนะ
จริงเหรอ
อืมแล้วก็เหมือนว่าเขาอะจะมีประเมินราคาออนไลน์ด้วยลองดูปะ
จริงเหรอน่าสนใจมากเลยอะโอเคเดี๋ยวเราลอง
อืม
โอ้
อืม
เฮ้ยฉันมีแหวนเพชร
มีหลักอยู่จ้า
แหวน นี่ค่ะเอาของมาจำนำประเมินออนไลน์มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
ลูกค้ารับเป็นเงินสดหรือเงินโอนดีคะ
เอาเป็นเงินโอนค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ อุ๊ย
เรียบร้อยค่ะ
เงินเข้าแล้ว เดี๋ยวเราโอนเงินให้แม่ก่อนนะ
ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินแค่ไหน อีซี่มันนี่ ช่วยให้ทุกโอกาสเป็นไปได้ค่ะ